از هرچه می رود سخن دوست خوش‌تر است، پیغام آشنا نفس روح پرور است. هرگز وجود حاضر غایب شنیده من در میان جمع و دلم جای دیگر.
และนี่ก็คือการแสดงจากวงชับระวอนครับวงดนตรีอิหร่านที่ได้รับความนิยมมากวงหนึ่งในขณะนี้ครับ คุณสุรพลครับไม่ทราบว่าการแสดงดนตรีของคณะชับระวอนเนี่ยครับจะต้องแสดงในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ครับผม คือวงดนตรีชับละวอนนะฮะเป็นดนตรีพื้นเมืองของอิหร่านไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเป็นพิเศษคือสามารถแสดงได้ทั่วๆไป
อืม อ๋อครับ
ตลอดเวลา
แล้วในเครื่องดนตรีที่ในหมู่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์ไม่ทราบว่าเครื่องดนตรีเครื่องไหนฮะที่มีความเก่าแก่ที่สุดล่ะครับ
ครับผม คือถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีพื้นเมืองของอิหร่านที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในวงของชับละวานที่อยู่ณขณะนี้นะฮะก็จะมี เนนะฮะที่เรียกว่าขลุ่ยนะครับ
ครับ ครับ
และชิ้นที่สองก็คือตุมบะนะครับก็คือกลองนะฮะที่เป็นเครื่องมือเก่าแก่เป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุด
อ๋อ ครับ อืมครับอย่างกลองตรงเนี้ยครับอาจารย์ไม่ทราบว่ามันแตกต่างจากกลองของไทยยังไงอะครับ
ครับผม คือกลองนะฮะแต่ละประเทศนั้นมีความแตกต่างกันในการบรรเลง
ครับ
นะครับถ้าชื่อว่ากลองหมายถึงกลองชนิดเดียวกันแต่การบรรเลงนี่จะแตกต่างกันนะเดี๋ยวผมลองให้
ครับ
ผู้เล่นเขาลองแสดงให้ดูนะครับแล้วก็ลุสฟันอินบริมาซิเซอร์
ครับผม
ทำนินมาอิสเปเด
อืม
خیلی ممنون دست شما
ครับ
ใช่ไหมคือการตีของเขาเนี่ยจังหวะนิ้วทั้ง10นิ้วจะใช้หมดเลย
ครับอ๋อก็เรียกได้ว่ามีความแตกต่างจากกลองของประเทศอื่นๆนะครับผมแล้วในตัวของขิมตัวนี้ล่ะครับ
นะครับ ฮะแตกต่างกันจากกองที่ หนึ่งครับผม ก็เช่นเดียวกันฮะตัวขิมตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าในบ้านเราแล้วเนี่ยขิมตัวนี้นะฮะถือในภาษาเปอร์เซียหรือภาษาอิหร่านก็จะเรียกเครื่องมือชนิดว่า
ครับ
ซันตูร
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะเป็นขิมเนี่ยเดี๋ยวเราเรียนถามคุณกุลามรีซอเลยซึ่งเป็นผู้เล่นตัวนี้นะฮะว่าความเป็นมาของขิมตัวนี้หรือว่าซันตูรของเขาเนี่ยเป็นเครื่องมือชนิดไหนและเป็นมาอย่างไรاگر
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
لطفاً این توضیح برای ما توضیح بدین این که سنتور شما که بازی می‌کنه توضیح بفرمایید.
یک ساز کوبه‌ای مضرابی است که نمونهش تو کشورهای هم شرقی هم غربی هست، ولی بیشترین امکانات از این ساز تو ایران استفاده میشه، بعدش هم هندوستان.
อืม
คุณกุลามรีซอผู้เล่นขิมตัวนี้นะหรือซันโตตัวนี้ได้เรียนบอกว่า
ครับ
เครื่องมือดนตรีชนิดนี้นะฮะซึ่งตะวันตกและตะวันออกก็ใช้เหมือนกัน
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรีเอเชียก็ใช้เหมือนกันแต่เรียกชื่อของภาษาต่างๆกันแต่เพียงว่าเครื่องมือชนิดของซันตูรของอิหร่านขิมตัวเนี้ย
ครับ อืม
เครื่องสายเนี่ยจะมากกว่า
อืม
เครื่องขิมตัวอื่นๆหรือตะเข้ตัวอื่นๆนะครับ
อ๋อคือมีจำนวนสายที่เพิ่มขึ้นมา
มีจำนวนสายที่เพิ่มขึ้นมาครับผม
ครับผมเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงมีลักษณะที่คล้ายกับ
คือมีลักษณะที่คล้ายนั้นหมายถึงว่าการสืบทอดทางด้านวัฒนธรรม
ครับ ครับ
นะฮะศิลปะของวัฒนธรรมต่างๆดังนั้นนะชนชาติชาวอิหร่านที่มีอารยธรรมมา
ครับ
7,000 กว่าปี
ครับ
นะฮะแล้วก็เครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยเกิดขึ้นจากประเทศอิหร่าน
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเครื่องดนตรีจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยก็มีขิมใน จีนก็มีตะเข้
ครับ
ในญี่ปุ่นก็มีชนิดนี้นะฮะ
อืม
และเป็นเครื่องมือสืบต่อเนื่องกันมาซึ่งการสืบสายการ
อ๋อ ครับ
ท่องเที่ยว
ครับ
ของชาวอิหร่านการค้าขายที่นำเครื่องไม้เครื่องมือชนิด
อืม
ติดตัวไปด้วยนะ
ครับผมแล้วจากวันนี้แล้วเนี่ยจะวงชับระวอนนี่จะไปเล่นที่ไหนต่อครับอาจารย์ครับ
สำหรับวันนี้แล้วนะฮะหลังจากที่นี่แล้วนะครับก็จะไปแสดงที่มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์
ครับ
ในช่วงตอน ประมาณ 14.30 น.
ครับ
นะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็วงชับละวานนั้นก็จะไปเปิดแสดงนะฮะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ครับ
แล้วก็ตกเย็นสำหรับในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับก็จะไปแสดงที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอแบค
อืมครับ
แล้วก็ส่วนวันศุกร์วันสุดท้ายนะฮะก่อนที่วงชับละวานจะเดินทางกลับสู่ประเทศสหรัฐอิสลามอิหร่านนั้นก็จะไปเปิดการแสดงที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
อืม ครับผม
นะครับ
ครับและนี่ก็คือวงดนตรีคณะชับระวอนนะครับวงดนตรีพื้นบ้านจากอิหร่านที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ครับคุณอภิยาครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะก็ไปติดตามวงดนตรีชับประวรไปเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะคะก็จะเห็นว่าเป็นเสียงเพลงที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าอิหร่านนั้นมีความรุ่งเรืองทางด้านอารยธรรมแล้วก็มีความร่ำรวยทางด้านวัฒนธรรมมากๆด้วยนะคะมีอีกสื่อหนึ่งค่ะที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักอิหร่านมากขึ้นสื่อภาพยนตร์นั่นเองค่ะอย่างเรื่อง A Separation นะคะถือว่าเป็นภาพยนตร์อิหร่านเรื่องล่าสุดที่รับรางวัลจากเวทีออสการ์ไปด้วยพี่นันคะว่าไปแล้วอิหร่านเนี่ยเขามีการขับเคลื่อนวัฒนธรรมผ่านทางสื่อภาพยนตร์กันมากน้อยแค่ไหนคะพี่
ในสังคมบ้านเราเพิ่งจะเริ่มหันมามองเขานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนตลาดใหญ่ก็จะมามองที่รางวัลออสการ์ผ่านภาพยนตร์อย่างที่คุณกิ๊ฟบอกนั่นแหละแต่ต้องบอกได้เลยว่าภาพยนตร์อิหร่านนั้นเป็นภาพยนตร์นอกกระแสและอยู่ในสายตาของคนที่สนใจภาพยนตร์นอกกระแสอยู่นานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีภาพยนตร์ที่เด็ดๆที่ ถูกกล่าวอ้างการถูกกล่าวถึงไม่ว่าจะเป็น The Color of the Paradise ก็ดีหรือเรื่อง Balloons เรื่อง The Sparrow คือภาพยนตร์เหล่านี้มีมาเยอะทีเดียวนะครับมาถึงบ้านเราแต่ไม่ทำเงิน แล้วหนังอิหร่านในภาพยนตร์อิหร่านเนี่ย
อืม
มักจะสะท้อนภาพของสังคม
ใช่ค่ะ
สะท้อนภาพของสังคมต้นทุน
สังคมครอบครัวนะคะพี่นัน
ต้องบอกว่าต้นทุนต่ำแต่บทบาทในการเขียนบทประพันธ์ของการสร้างภาพยนตร์นี้โดนมาก
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็ด้านหนึ่งภาพยนตร์ก็กลายไปเป็นพื้นที่ของการต่อสู้ทางวัฒนธรรม
อ๋อ
เล็กๆเพราะว่า
ก็คือมีแฝงให้เห็นเหรอคะ
มีแฝงให้เห็นด้วยเพราะว่าถ้าภาพยนตร์ลักษณะอย่างนี้อยู่ในประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
หรือว่าโรงภาพยนตร์ของเขาเยอะนะครับเวลาเข้าไปในประเทศอิหร่านมีโรงภาพยนตร์เยอะให้เห็นแต่ภาพยนตร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพยนตร์ที่รัฐบาลจะให้ความสำคัญหรือควบคุมอยู่ไม่น้อยทีเดียวแต่ภาพยนตร์ที่หลุดออกมานอกกระแสบ้านเราก็มีทั้งที่แสดงพื้นที่ของความขัดแย้งกันอยู่
ค่ะ ก็มีให้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ครับทีนี้ขอย้อนกลับมาในเรื่องของวันปีใหม่นิดนึงครับอยากจะขอเรียนถามคุณมุสตาฟาว่า ในเนื่องในโอกาสวันปีใหม่เนี่ยท่านผู้นำสูงสุดของประเทศอิหร่านได้ออกมากล่าวอะไรกับประชาชนบ้างหรือเปล่าครับผม
نوروز ایران آیا پیام مقام اعظم رهبری برای مردم ایران چی صحبت می‌کنید برای مردم جهان چی نشان می‌ده؟
همونطور که همگان متن این پیام رو شنیدند و دیدند، هر سال مقام معظم رهبری در ابتدای سال تحویل پیامی رو برای ایرانیان، مسلمانان و تمام جهانیانی که دوست دارن از اخبار ایران و در رابطه با ایران بدونن پیامی رو ایشون می‌فرمایند.
ครับในทุกๆปีนะครับแต่ว่าเกี่ยวกับคืนวันโนรุสวันปีใหม่นะฮะหรือในวาระต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะมีสารของคณะ ผู้นำสูงสุดนะครับก็จะส่งสารถึงบรรดามุสลิมทั่วโลกและบรรดาประชาชนหรือบรรดาผู้คนที่รักความเป็นธรรม
ครับ อืม
นะฮะ และสารต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะแค่สารของปีใหม่อย่างเดียวในวาระต่างๆดังนั้นถ้าจะเห็นได้ว่าถ้าผู้คนที่มีความสนใจในข่าวสารของอิหร่านนั้นก็จะติดตามได้ว่า สารของท่านที่ส่งไปถึงนั้นมีความหมายอันลึกซึ้งมาก
ครับ
پیام ایشون جدای از دعا و شادی و خیر برای مردم ایران و مسلمانان، پیام‌هایی هم برای جهانیان دارد.
สารท่านแบ่งออกไปสองส่วนนะครับสองความหมายที่ท่านจะให้นั่นหมายถึงสารที่ขอ พรหรือขอความวิงวอนจากพระเจ้านั้นให้ทรงปกป้องบรรดามุสลิมทั้งหลายให้อยู่เหนือให้ได้รับชัยชนะและอีกสารหนึ่งก็จะบอกกล่าวกับประชาชนชาวอิหร่าน
و با توجه به اینکه ایران در حال حاضر توسط قدرت‌های بیگانه تحریم شده است از لحاظ اقتصادی، شعار و پیام رهبری ما که یک شعار محوری است برای انتهای اون سال تا انتهای اون سال، حمایت از تولید و سرمایه ملی است.
นั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นั้นอิหร่านนั้นตกอยู่สถานะของการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นแล้วท่านจึงได้ออกสารถึงประชาชนชาวอิหร่านและตั้งชื่อปีนี้ว่าปีแห่งการผลิตแห่งชาติการสนับสนุนการทำงานและการลงทุนในชาติอิหร่าน
ค่ะ ค่ะค่ะอยากจะให้พี่ธีรนันท์ขอรวบรัดสั้นๆนิดนึงว่าจริงๆแล้วไทยกับอิหร่านเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาเนิ่นนานแค่ไหนแล้วคะพี่
ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์อาจจะพูดกันเพียงว่า 400 ปีนะครับประมาณสัก
ค่ะ
400 ปี แต่ว่าอิหร่านนั้นเป็นประเทศที่อย่างที่บอกไว้ว่าก่อนที่จะมีประกอบเป็นรัฐชาติเนี่ยอิหร่านเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์กับบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วครับหรือว่าก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำเพราะเวลาที่เราจะไปเห็นร่องรอยของการเดินทางมาของเขาในนามของพ่อค้า
ค่ะ
ของชาวอิหร่านที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นตามแหล่งโบราณคดีต่างๆจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับไทยมีมาเนิ่นนาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่หน้า ภายหลังการปฏิวัติในปี 1979 หรือ
ค่ะ
2522 เท่านั้น
ค่ะเอาละค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากถ้าเกิดมีเวลาเราคงจะรบกวนให้3ท่านมาพูดคุยกันต่อนะคะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกราบขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะ
ขอบคุณครั บ
Thank you so much ค่ะค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำแนะนำติชมนะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะ 027902625-7 ค่ะหรือว่าทางอีเมล artclub@thaipbs.or.th นะคะเป็นสมาชิกทาง Facebook ก็ได้ค่ะง่ายๆนะคะพิมพ์ art เว้นวรรค club เว้นวรรค ThaiPBS ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ